สวัสดีครับ เรียนท่านประธานเกษรินทัศน์ตัง ท่าน ซี อี โอ ภัคพงษ์เหลืองไพศาลกุล ท่าน เอ็ม ดี ธนพรธนโชควานิช ท่านผู้บริหาร วิทยากร และเดอะสตาร์รุ่นที่หนึ่ง พี่ๆน้องๆ สมาชิกเครือข่ายทุกท่านครับ ผมเป็นสมาชิกใหม่ครับ ชื่ออภิชากีรติศรีกุล อายุ ห้าสิบสาม ปี ชื่อเล่นอึ่งครับ ผู้แนะนำให้ผมเข้ามาในเครือข่ายนี้คือคุณตาถาวรโคตรพัฒน์ ซึ่งก่อนหน้านี้ ซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาในเครือข่ายเนี่ย ผมทำงานอยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณตาก็มาชวนผมว่าให้เข้ามาในทำธุรกิจเครือข่ายด้วยกันไหม ผมก็งง เอ้า ผมไม่รู้จักธุรกิจเครือข่ายได้เลย แล้วท่านก็แนะนำเครือข่ายนี้กับผม ซึ่งต้องขอบคุณท่านมากครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้รู้จักธุรกิจเครือข่าย ผมเริ่มรู้จักแล้ว ผมได้เริ่มรู้ เริ่มเริ่มรู้แล้ว เพราะว่าท่านได้ส่งลิงก์ ตอนแรกท่านส่งลิงก์ห้อง โอ พี พี ให้มาบอกว่าให้ผมเข้าไปร่วมกลุ่ม แล้วก็เข้าไปฟังในนั้นจะมีคนแชร์ประสบการณ์ มีคนบอก มีคนสอนเราให้ว่าทำงานยังไง สปอนเซอร์คนยังไง แล้วก็วิธีการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เรามีให้กับคนที่เราสปอนเซอร์ หรือว่าผู้ที่สนใจอย่างไร ซึ่งผมรู้สึกประทับใจมากครับ แล้วพอเข้าไปในห้องในห้อง โอ พี พี ก็มีเพื่อนหลายคนส่งห้องส่งลิงก์สภากาแฟตอนเช้ามาให้ ซึ่งผมว่ามันก็ดีฮะ มีวันนี้ผมได้เข้าไปห้องสภากาแฟเนี่ย เข้าไปในห้องสโมสรสภากาแฟเนี่ยตอนเช้าเนี่ย เข้าไปตีห้าสี่สิบห้า ก็ได้ฟังเรื่องของธรรมะคำคมคติสอนใจอะไรหลายๆเรื่อง ซึ่งผมขอย้อนกลับไปที่ห้อง โอ พี พี หน่อยว่าเราได้ประสบการณ์ได้ความรู้จากที่นั่นเยอะ ซึ่งเราจะหาจากทั่วๆไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครสอน นอกจากคนที่ทำธุรกิจเครือข่าย ได้รับความรู้ทั้งเรื่องของการสปอนเซอร์คนอื่น การแนะนำสิน ผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ที่สนใจและ คุณตาบอกว่าถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ถ้าอยากทำงานเก่งกว่านี้ ให้สมัครเข้าไปเรียนในคอร์สอบรม การเป็นผู้นำ การทำงาน ผู้นำการทำงานอย่างมืออาชีพ หรือ The Star รุ่นที่สอง ซึ่ง ผมก็ได้สมัครเข้ามาแล้ว และผมอยู่ในกลุ่มหกฮะ อยู่ในกลุ่มหก เรียนรู้การ เป็นผู้นำ มืออาชีพ ผู้นำการทำงานมืออาชีพ ก็รู้สึกดีฮะ รู้สึกว่าการทำเครือข่าย ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ง่าย มันคือความท้าทายและ มันเป็นการท้าทายขีดจำกัดของเราว่าเราจะทำได้ไหม จากคนที่ไม่เคยเนี่ย เราจะทำได้อย่างเขาหรือเปล่า ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้ หาซื้อ ไม่ได้ ไปซื้อหาที่ไหนไม่ได้ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ ทุกคนให้ความ เมตตา และช่วยแบ่งปันความรู้ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ